สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาทำการเฉลยผลการทดลองอย่างหนึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยผมต้มไข่2ใบ นะครับ แล้วก็ใช้เงื่อนไขเดียวกันก็คือไข่เนี่ย ซื้อมาจากตลาด พร้อมกัน แล้วก็ นำไข่ลูกหนึ่งเนี่ย มาชโลม ด้วยน้ำมันพืชที่ใช้ทำกับข้าวในครัวเรือน จากนั้นก็นำมันมาห่อเอาไว้ ในกระดาษทิชชู่ นะครับ แล้วก็ เก็บรักษาไว้ ไข่ทั้งสองเนี่ยถูกนำมา ต้มบนเงื่อนไขเดียวกัน ใช้เวลาในการต้ม พร้อมกันนะฮะ แล้วก็ถูกนำขึ้นมา หลังจากที่ได้ต้มแล้วเนี่ยถูกนำขึ้นมาเพื่อห่อไว้ ในกระดาษชุบน้ำมันพืช ทิ้งไว้ถึงวันนี้ก็ประมาณวันที่5เต็มวัน 5 วันเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการผ่าไข่2ลูกนี้ดู แล้วก็สำรวจว่ามันมีกลิ่นเป็นยังไงบ้าง แล้ว ยังรับประทานได้อยู่หรือไม่นะครับ ผมจะเริ่มจากนำเอาลูกแรก ที่เป็นไข่ที่ถูกต้มด้วยกระบวนการธรรมดาคือไม่ได้มีการ ชุบ น้ำมันหลังจากที่ นำไปต้มมาแล้วนะครับ ก็ จะนำมา ปอกนะครับ วิธีการปอกที่รวดเร็วก็คือ ผ่าเลย นะครับ ผ่าแล้ว นะครับ ลักษณะของไข่ที่ผ่าแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือไข่ที่ผ่านกระบวนการต้ม แต่ไม่ได้ชุบน้ำมัน หลังจากการต้มแล้ว ส่วนไข่ลูกนี้นะครับเป็นไข่อีกลูกหนึ่ง ที่หลังจาก ต้มแล้วเนี่ยก็เอามา ชุบน้ำมันพืช นะครับ น้ำมันก็ยังมีความแวววาวอยู่ทีเดียว นะน้ำมันก็ยังมีความแวววาวอยู่ทีเดียว ทีนี้จะปอกไข่ ผ่าไข่นี้ออกมานะครับ เปรียบเทียบกัน ไข่ลูกบน นะครับ คือไข่ที่ผ่านกระบวนการ ต้มแบบธรรมดา นะครับแล้วก็ ไม่มี กระบวนการถนอมก็คือไม่ได้ชุบ น้ำมันพืช ส่วนไข่ลูกที่สอง ก็เป็นไข่ที่มีการชุบน้ำมันพืชเอาไว้ ผมจะนำเอาไข่ลูกแรกมาพิจารณากลิ่นก่อนนะครับ ให้ดูจากสี ก็เหมือนกับไม่แตกต่างกันเลยนะ แต่นี่ก็คือ5วันมาแล้ว5วันมาแล้ว นะ ลูกล่างลูกที่มันๆก็คือลูกที่เก็บไว้เป็นเวลา5วันมาแล้วแต่ว่าชุบเคลือบน้ำมัน แต่ลูกนี้ไม่ได้ชุบเคลือบน้ำมัน ก็ ดูแล้วไม่ค่อยแตกต่างนะครับ ดูแล้วไม่ค่อยแตกต่าง เดี๋ยวต่อไปก็จะไปทดลอง ดู คุณสมบัติอย่างอื่นกลิ่นก็ อันนี้ก็กลิ่นก็ไม่มีอะไรนะครับกลิ่นก็ ไม่มีกลิ่นเหม็น กลิ่นธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือ ไข่ที่ เรา นำไปต้มนะครับ ไม่ว่าเราจะ นำมาชุบเคลือบน้ำมัน พืช หลังจากการต้มแล้ว หรือ ไม่ มาชุบเคลือบก็ตามเนี่ย ผลที่ได้ออกมา เกือบไม่น่าแตกต่างกัน มันยังน่าจะสามารถใช้กินได้ปกตินะครับ ก็ในวันนี้ก็ขอจบ คลิปสั้นๆนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ